วัสดีค่ะ J&PJiraya ค่ะ จะมารีวิวเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับสร้อยข้อมือแบบ แบบเรียบๆ แต่ว่างานออกมาดูเก๋แล้วก็สวย สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็คือเราใส
โทร่ตามแล้ว
ค่ะ อันนี้แหละค่ะ ลูกค้าโทรตามแล้วค่ะ อันนี้เราใส่เป็นเพชร
เสร็จแล้วครับกำลังไปครับ
อันนี้เราใส่เป็นเพชรเจียเป็นแบบว่าเหลี่ยมกุหลาบนะคะ แล้วก็เป็น single cut เพชรซีกที่แบบคนทั่วไปเขาจะรู้ว่าเป็นเพชรซีก แต่ว่ามันมันจะเจียเจียเจียระไนแบบว่าเป็นเหลี่ยมโบราณ เหลี่ยมออกโบราณนะคะ แล้วก็ใส่พลอยหลังเบี้ย จะก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ สวยค่ะ สวยงามมาก พลอยนพเก้า ความหมายก็ดีๆนะคะ มันมี เอ่อ อันนี้เป็นตัวเรือนเงินนะคะ เพชรแท้แล้วก็พลอยแท้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นแบบว่าเป็นพลอยเจียเหลี่ยม หรือเอาใส่เป็นเพชร หรือว่าเป็นหิน แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าจะดีไซน์หรือว่าออกแบบอย่างที่คุณลูกค้าต้องการเลย หรือว่าจะเอาเป็นใส่เป็นคนทุนน้อย มีงบน้อยอะไรเงี้ย เป็นตัวเรือนเงิน แล้วก็ใส่เป็นเพชร ซี แซด ได้นะคะ แต่อันนี้คือเพชรแท้ อันนี้ของเรา อันนี้งานยังไม่ได้ชุบนะคะ ยังไม่ได้ชุบก็ออกมาสวย สวยมากจริงๆนะคะ ใส่ ใส่แล้วมันแบบ มันก็ดูดีมาก แม่ค้าก็จะดำๆหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องเป็น Messenger ด้วย ทำทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งค่ะ ทำเองทุกอย่าง ขาดอยู่อย่างเดียวที่ไม่ได้ทำคือเนี่ยช่างนะคะ เพราะว่าอายุคงเกินแล้วล่ะ เขาคงไม่ให้ไปฝึกแล้ว สวยงามมากนะคะ เป็นกระเป๋าเรียบๆ แต่ว่างานออกมา มันแมทกันแล้วก็มันดู มันดูสวยนะคะ สามารถเป็นตัวเรือนเงินทองได้นะคะ ทองพิงโก ทองคำขาว แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าต้องการ หรือว่าแบบได้ทุกอย่างที่คุณลูกค้าชอบแล้วก็อยากได้แบบ สวยงามมากเลยค่ะ